สวัสดีครับวันนี้มาลองใช้เอ่อแบบฟิลเตอร์นะครับ Pro Q3 ในมาในตอร,ร์บัสครับหรือในช่อง Mastering ก็ได้นะครับใช้ในงาน Mastering เดี๋ยวมาดูเทคนิคกนันครับว่ามีอะไรบ้างในการใช้แฟบฟิลเตอร์ Pro q 3ครับวันนี้เป็นเพลงเพลงร็อกนะครับรนนลองฟังเพลงก่อนบบนะนครับ S 1> <S 1> เราเริ่มแรกเลยอยากจะทำความสะอาดย่านโ o w อ n ที่เราไม่ได้ยินก่อนนะครับซักโลค cut มันสัก13 14เฮิร์นะครับปรับสเกลตรงนี้ก่อนครับเป็น 3dB จะได้เห็นภาพชัดขึ้น <S <S อยากให้เบสมันสมมติมันเด้งขึ้นมาครับลองบูทมันสักนิดนึงครับใช้เป็นดนินามิกนะครับนี้ยังไม่ถึงหนึ่งดีบีครับก็วนจุดห้าดบี ปิดก่อนนะครับเปิดเราปรับตรงนี้เป็นเป็นมิดด้วยนะครับตรงกลางเซนเตอร์ปรับค่าคิวนิดนึง ลองคัดย่านนี้ดูนะครับเพื่อย่านพวกบ็อกซี่ลูมิเนสครับจะช่วยให้เสียงคลิกถึงเบสมันชัดขึ้นนะครับแถว 280, ปิดนะครับยานหายนะครับ เป็น l ฮเชลปรับเป็นไซส์นะครับแล้วก็ใส่ดดนิมให้มันด้วยให้มันโปร่งขึ้น,นครับด้านข้าง 1db ครับ ปิดครับเปิด,ปดแล้วก็อยากให้เสียงร้องชัดเจนขึ้นครับลองที่สักหนึ่งพัน

ปิดนะครับเปิดก็เสียงรู้สึกยังไม่ชัดพอก็แถวแถว 4k เฮิร์ตนะครับ เสียงร้องพุ่งออกมาปิดครับเปิด ยานหาที่มิดด้วยนะครับนิดเดียวครับปิดนะครับเปิด ปิดครับเปิด so, อยากให้กีตาร์มันหนาขึ้นด้วยลองดูครับเป็นไซส์นะครับแถวห้าร้อย ิ่มบอดี้้ใหปิดนะครับเปิดโซคัดย่านไฮที่เราไม่ค่อยได้ยินด้วยนะครับ

เปิดคือเพลงก็จะสะอาดขึ้นนะครับฟังแต่ละย่านมันจะชัดเจนขึ้นครับน,นี่ปิดนะครับเปิด,ปดอันนี้ผมปรับไม่ได้เยอะครับไม่ถึงหนึ่งดีบีครับ ก็จะไม่ได้อาจจะต้อง,ต,งตั้งใจฟังนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองใส่คอมเพรสเซอร์เพิ่มนะครับบัสคอมเพรสเซอร์ของ SSL Native Bus นะครับช่วยทำให้เพลงแน่นขึ้นได้นะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ Attack 10นะครับ เรโชลองสองตอนหนึ่งเม็คอัพเกนรีลิสออโต้ครับโอเวอร์ซัมปิ้งคูณสี่เมคอัพขึ้นไหมครับปิดนะครับ เห็นว่าเสียงแน่นขึ้นเสียงเป็นก้อนขึ้นนะครับเพียงเป็นก้อนขึ้นเสียงแน่นขึ้นทันทีนะครับพวกเบสดนแนร์นะครับปิดับเสียงมีความพันขึ้นครับ ถ้ารู้สึกมากไปเราก็รายเวทมันได้ครับปิดนะครับเปิด ก็จะมีความพานมีความแน่นเป็นก้อนขึ้นนะครับเดี๋ยวลองปิดคอมเพรสเซอร์กับ e q นะครับเปิดครับเห็นความต่างนะครับเพื่อนพอเราปรับแล้วเพลงมันจะฟังชัดเจน ดูสะอาดขึ้นแล้วก็แน่นขึ้นมีน้ำหนักมีมิติมากขึ้นครับฟังรู้สึกดีขึ้นแน่นอนครับปิดครับเปิดครับก็นี่ครับตัวอย่างในการใช้ EQ ปรับผมปรับไม่เกิน 1db หรือซ้ำครับปรับนิดเดียวเองก็ใช้บัสคอมเพ e เซอรควบคู่ไปด้วยครับตาก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเพื่อนๆถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ